รู้ไอ้คนนั้นน่ะไม่รู้
เพิ่งมาเจอไง ก็หู
เราไม่ดังพอใช่ปะ
มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นอยู่
ไม่ใช่ก็ตื่นเต้นอยู่ไง น้องมีแฟนแล้วอุ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
คนที่เป็นเกย์ครับ
พี่ขอโทษพี่แซวเล่นน้องพี่ไม่รู้ว่าน้องมีแฟนแล้วพี่ขอโทษ
มั่วโดนมั่วไอ้ตายผมก็เต็งแม่งของที่วัดเห็นไหม
มึงมีแต่คนมาเม้นกูทัวร์จะลงกูบ้าง
ผมเตะตุ๊บแม่งไว้ผมเตะ
ไม่
ฝรั่ง ฝรั่ง
น้องเข่าตัวยิงประตูเลยนะ
ฝรั่งหูตึงเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ขอโทษค่ะพี่หนูไม่รู้คนดู78 คนนะหนูขอโทษได้ปะล่ะ
แกลงครัวไว้ไหนวะ
ป้อมเพื่อนกูอยากเห็นพี่เตเว้ยเชิญพี่เตเข้ามาดิ
เตเขาไม่รู้อ่ะเตแม่งเรียกไม่หันแล้วช่วงเนี้ย
วิ
เปิดผมด้วยนะ
กูเรียกมึงไม่หันแล้วเดี๋ยวนี้
อยู่หอเดียวกันเรียกกันไม่หันแล้ว
กูก็เรียกมึงไม่หันแล้วเดี๋ยวนี้
หันครับเพื่อน
มึงแล้วคนดูกูเยอะมากกูทำตัวไม่ถูก
ไอ้เหี้ย
ดูพี่อะไรเนี่ย
อ๋อเนาะกดผิวหน่อย
คนดูกู13
พอมาไลฟ์กันเนาะคนดูขึ้นขึ้นแล้วก็ลดลงลดลง
อะไรวะตายตาหลับ เดี๋ยวถ้าน้องเต้มาคนดูอาจจะขึ้นเป็นพัน
เออเราเอาพี่เตไปดีกว่าคนดูขึ้นเป็นล้าน
เขินทำตัวไม่ถูกนะ
200ละ ถ้า200พี่จะพาไปถ้าสองนี่ไง เดี๋ยวถ้าเป็นพันพี่จะพาไปส่องกบ
อย่างบ้าง
เฮ้ย
อยู่หออยู่หอลูกคุณหนู
ที่ไหนอะพี่ อยู่หอเป็นลูกคุณหนูเว้ย พี่จะพาไปส่องกบเว้ยน้อง
ญี่ปุ่นเลยมันก็ลงกันละเลย
วันนี้เขายิงประตู5-6 ลูกโอ้
คือคนไหนวะ
โทรศัพท์จะตก
รถทัวร์มาจอดได้เลยค่ะช่องนี้
บางนุชไลฟ์อยู่ช่องไหนป้องเอ้ยไอ้ป้อมเขาถามว่าบางนุชไลฟ์อยู่ช่องไหนพี่
บางไหน
น้องดังนะ
บางนุช
เบอร์10ยิงไกล
สุธิพงษ์ไง
มาก
ฮะ
สุธิพงษ์
สุธิพงษ์ครับ
ภาษาอังกฤษ
ฮะ
สุธิพงษ์ภาษาอังกฤษ
สุธิพงษ์ภาษาอังกฤษครับ
สะกดให้เขาไปติว
S U T E A T I
กูยังติดศูนย์อยู่เลย
นุชไลฟ์ช่องพี่สาวอ๋อ
บอกอะไรวะน่ะ รถตุ๊กตุ๊กมา
กูไปก่อนเด้อ
คนดูช่องน้องเกือบ6,000ค่ะ
เดี๋ยว
คือพี่หนูไม่รู้ไง
ไปก่อนเด้อ
ไปไหน
ไปกินข้าวแล้ว
กินข้าวให้อร่อยเลยจ้ะไปกินข้าวกับใครจ๊ะ
คนเดียวครับ
ไลฟ์ไปเพื่อนกูก่อน
ไม่เอาไปกินข้าวแล้ว
เขาบอกว่าน้องเป็นเด็กขี้งอนจริงปะ อุ้ยมึงน้องเดียว
บอกแล้วเดี๋ยวนี้มันเรียกไม่หัน
เออเตียวเตียวแค่นี้เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่
บ๊ายบายนะจ๊ะ
ครับผม
อย่าลืมติดตามกลับนะ
ขอแอคท่าหล่อๆหน่อยได้ไหมพี่ขอแคปมาดิ
บายครับ
ของมันบ๊ายบาย
มาแล้วก็ดู ห้องไลฟ์ ผมไม่คุยกับใครมาไม่รู้ <laughs> จะลงไป ว่าไงครับ
ไหน อยู่ทำไมบ้านอ่ะ
บางนุชไปไหนบางนุชอยู่บ้านครับ เฮ้ยใครเนี่ย
ประกอบ
อ๋อประกอบ
แจ้
เฮ้ยหัวใจครับ
แจ้น่ะ แจ้ตรงขวด
โอ้คนนี้เชิญมาอีกแล้ว
ไปไหนล่ะ
เฮ้ย อะไรอ้วนมึงอะไรไอ้อ้วนไอ้อ้วน
มึงงอนเลยมึงงอนเลยเขามึงงอนไป
อ้วนมึงหายงอน
อะไรบังอะไรอะ
อะไรกัน
อะไรอะ
ทำไมทำไมทำไม
เฮ้ยพี่เสียงมันลั่นห้องแล้วดิ
เด็กเอ๋อไม่ทำอะไรเนี่ยสวัสดีครับ
เนี่ยเด็กเอ๋อเด็ก
ไอ้บัวไหมอ่ะ
อ๋อทำไมอ่ะ
เฮ้ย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 
ก็ผมหัวโล้นไงผมเลยใส่
โลตรงไหนล่ะ
มีคนเยอะจังอ่ะ
ผมจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
จะบางนานอยู่เลยดัง
โอ้โห
นี่มาดิ บางนานบางนาน
บางนานอยู่เลยดิ
บางนานไปนู่นไป เขาคอมเมนต์มาเนี่ย
บางนานไม่รู้
ใช่เหรอเนี่ยเขาคอมเมนต์เนี่ย บางนานไปนู่นไปไปไกลเลยครับบอก
โอ้โหดูดูดู
ไปจริง
เดิน
บางนานเอาบางนานไอ้อ้วนไอ้อ้วน
บางนานไปไหนอะ
มึงสอนบางนานงอนมันเนี่ย เฮ้ย
เอออยู่ด้วยกัน
ไม่ไลฟ์แล้วไม่ไลฟ์กับรุ่นพี่แล้ว ไลฟ์กันคุยกันดูดีกว่า คนดูยังไม่ได้กินข้าวเลย ต้องงานว่าไงครับทุกคนว่าไงครับเดี๋ยวครับ ไปไหนบอกไม่รู้ครับยังไม่ได้กินข้าวเลยกินข้าวไข่ดาวดิ เด็กก็ติดปะนี่
ไอเลิฟ
พี่การทำเป็นปะ พี่การทำเป็นนะ
เฮ้ยขอบคุณรถไฟครับ กินข้าวไข่ดาวครับ เติมพลังด้วยข้าวไข่ดาว หมีขาวไหน ไอ้วันที่คนดูให้วันนั้นอะที่เตะจากเราอะ ผมยังไม่ได้ของขวัญสักชิ้นเลย คุณดูฝากใครมากัน อันนี้เรื่องจริงอะ ไว้บนรถแล้วไม่มีจริง ผมนั่งอยู่บนรถคนหายไม่เจอเลย ผมยังงงเลยว่าผมก็ว่าอยู่ว่าถุงขาวหายไปไหนหมด ก็ถามเพื่อนว่าเพื่อนเห็นไหมเพื่อนก็บอกไม่เห็น
นี่บีบเลยใช่ปะ ยังสิ
อร่อยครับ
นี่ไงแฟนพี่เนี่ย
เกมไหนเกมไม่อยู่ครับไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
จริงเอ้า ผมติดตามอยู่เนี่ย
กินข้าวเสร็จสักแป๊บเดี๋ยวก็นอนแล้วครับ พรุ่งนี้ไปแข่งอีก คนดูผมไม่ได้งอนแล้วคนดูไม่ต้องพิมพ์แล้ว อย่าดิ
แต่
นี่ป้อมเก่งมากคนดูนี่คนดูได้ไปดูผมกันบ้างไหมหรือว่าไปกัน เยอะไหมแต่ผมเหมือนคนเชียร์เยอะ ผมยิงเข้าผมเดินไปดีใจกับกองเชียร์อยู่ ผมไม่ได้งอนแล้วขอบคุณครับ
จับเอาดูนะ โอ้ยตีหัวช้างเลยเคยเห็นเขาบีบ
ไปนี่จำได้ปะผมไม่รู้ว่าคนมันด่าเยอะ
เขาบีบไหมเขา
นี่นะคะคุณลูกค้าขา
บีบไปแล้วน่ะ
อุ้ย ออกปะ ไม่ต้องกินละ บีบแบบใช้มือหรือ
ใช้ที่บีบ
กลับไปจีบบ้างไหมครับไม่ได้กลับเลยคนดูบอกเลยผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยมากับ ปีแล้วมั้ง ขอดึง ไม่เอาเล่นนะ
เลือด
พรุ่งนี้พี่เตไปแข่งไหมไม่รู้ครับนี่ใส่เรียก คนดูเรียกชื่อผมได้ไหมไม่ต้องเรียกอ้วนได้แล้ว
นี่ก็ ชายแม่งมีสีมัน
ผมอยู่อำเภอบึงละลาง
มีหลุมดำด้วยเนี่ย
ผมไม่เอาอ้วนเรียกป้อมเรียกป้อม ครับคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ
คนแม่งโคตรใหญ่อะ
เอาเราไม่บีบมือเจ็บบีบมือเจ็บนะ
ดูดู
ป้อมครับคนดูเรียกป้อมหนีเรียกป้อมเก่งทุกวันป้อมน่ารักทุกวัน
ดูดู
เรียกผมอย่างนี้ได้ไหม
แม่งเจ็บ เจ็บบีบมือง่ายกว่า
กูว่านี้เจ็บกว่า ถ้าอันใหญ่
เงียบ เก่ง
เฮ้ย
น่ารัก
เลิก
เก่ง
ลอง เอามือเออ จากเบาไปแรงนะจากเบาไปแรงๆผมแรงไปเบานะสัตว์
ไปยังเนี่ยจะ50แล้วนะ
นี่คนดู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 ป้อมน่ารักทุกวัน พี่ชื่ออะไรครับอันนี้คนดูเขาพิมพ์คนอยู่เนี่ยป้อมป้อมป้อม แล้วกับพี่จี๊บไปเที่ยวบึงสีไฟคนดูจะมาถ่ายรูปกับผมกันปะ
แตกแตกแตก
มันจะมีคนถ่ายรูปกับผมไหมผมมันไม่ดังนะป้อมน่ารักทุกวันอุ้ย ไปจ้าไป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 เคทุกคน พี่จี๊บผมจะไปเที่ยวบึงสีไฟ
นี่นะ
นี่ว่ะไปนั่งไปนั่งไปนั่งเล่นบึงสีไฟ แล้วผมจะไปด้วยแหละ ผมก็เลยไปเพื่อน น่าจะไปนะถ้ากลับพิจิตรเดี๋ยวจะไปนะทุกคนแล้วผมก็จะเช็คอิน
ผมเจาะอีกอันนึงนะ
น้อง น้องน้องนอนได้
ป้อมน่ารักทุกวันใช่ครับ
มีต่อเลยน้อง เป็นนะ
มึงเดี๋ยวเพิ่งขอดูก่อน
ไว้เดี๋ยวมันขึ้นอุ้ยเป็นน้องเร็ว โคตรใหญ่ไอ้เนี่ย
ปวดไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง
ไหนไม่ออกเลย
เอาที่ช่วย
เจอกันสอง คนเนี่ยเขามา2 ปี มันเกือบ10 รอบ มันแบบว่าเฟลจัดอะ
ใช่ครับเตะบาจีมัน21ว่ามันจะสีวันไหน ไม่รู้นะครับผมยังไม่รู้เลยว่าต้องไปไหนบ้าง
มันคือสิวอะไรพี่
หรืออะไรมันอะไรพวกเหี้ยไม่รู้
ใช่ สิวอักเสบ
เหี้ยอะไร
พร้อมทานเราทุกวัน เอ๊ะต้องงั้นคนดูต้องคนดูห้ามเรียกอ้วนนะ เออขอบคุณครับ คนดูเลิกเรียกอ้วนได้แล้ว
กูรู้แล้ว
อื้อหืออืม วาย โอ้โหมา
ก็เราเจอทักษิณา
เอาดิ โอ้ย
คู่สุดท้ายเลย
เนี่ยโหดดิ
10 โมงอ่ะ
โหดดิ กูกลัวนะ
จตุมงคาเจออิสลาม สันติชน บางเขนเจอท่าอิฐอะไรเนี่ย อิสลามวิทยาลัยเจออิสลามศรีอยุธยา
ผมคิดถึงคนดูทุกคนนะ
ฮะ
มีคนดูคิดถึงผมหรือเปล่านะ พรุ่งนี้เจอ ที่นาพิชยากับ ยกมหาลัยทักษิณาคนดู โอ้โหแล้วคนดูผมมาดูสู้ไหวปะ ไม่ผมเล่นวันนี้ดีมาก
เกิดเป็นที่
นี่มีงานไหมมีครับพรุ่งนี้ไปเดินสายเอ้ยพรุ่งนี้ได้ไปเดินสายไปสาย
ตัวนี้มาแปลกตลอดเลยว่ะไอ้เหี้ย
คนนี้จ้า
อืม
มีการหัวเราะ
หน้าต้องตีหน้า
คนนี้ไปไหนผมสอบบ้างผมไม่รู้เลยครับผมนอนเดี๋ยวจุดเดิม มันน่าจะอย่างนั้นนะ
ใหญ่นี่พี่เอามีดมาผ่าไหม
ไม่ได้
ว่ามันน่าจะเหมือนมะพร้าวเลย
อะไรเนี่ย พี่ได้ใช้ไอโฟนอะไรเดี๋ยวซื้อของไปให้
ยูดูทุกคนนะครับผมก็คิดถึงคนดูทุกคน ไม่ต้องมือครับ
กินสาหร่ายป่ะปอบ
ต่อยแบ๊ะ
ไม่ใช่ อยู่ข้างห้องอ่ะ
เออลองต้มมาดิ
ไม่ใช่ต้ม
อะไร
สาหร่ายข้าวแก่น้อยอะ
พูดอะไร
บีบ
ข้างห้องจาก่อน
บะหมี่
เป็นลังเลยดิ
บะหมี่
เอาสีเขียวสีแดง
ได้หมดแหละ
ความเรียบร้อย
ไม่ใหญ่
ปลั๊กไฟ กาน้ำต้องผ่านมุม
เดี๋ยวทำไมวันนี้ไม่เกี่ยวกับคนดูแต่วันอื่นอะเก็บ
สีแดงโม
เพราะอันเนี้ยมันเป็นวันเสาร์มันเป็นฟรีสไตล์
อันนี้หมดยังอ่ะ ไม่หมด เอาอีกดี เอามาออกแบบ
มันมีโบแดงไหม
แบบที่กัดหมอนไว้อะแล้วให้เขาบีบมันเลย
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยาก บ้าน
เอาไปเจาะไง
ป๊อบ
โอ้ยเนี่ย
มาเลยดิ
อืม
5 ทุ่มอ่ะ
คืออะไร คืออะไรวะ
เล็กเหรอ
นี่นะ
สาหร่าย
เล็กไง
ไม่ใช่วะเพื่อน
เลยแหละ
วางไว้บนเตียงกันครับ เรื่องไปไหนอะ
ก็เตรียมไง
ไม่ดีทุกคนครับนี่ทุกคนครับ ต้องคิดถึงคนดูทุกคนนะ
ก็
ว่างกี่โมงเดี๋ยวก็นอนแล้วครับเด็กกินข้าวเสร็จทำอะไรเสร็จเดี๋ยวก็ไปแปรงฟันนอนแล้ว โอ้ยคนดูเลิกเรียกอ้วนได้แล้ว
แดง
เลิกเรียกอ้วนเลิกเรียกได้
ก็โดนอ่ะป้อม
ว่าอ้วนนอนทุกวันอ้วนน้อยใจทุกวันเลิกเรียกได้แล้ว ผมขอได้ไหมเนี่ยผมขอได้ไหมน่ะเห็นไหมเขารู้กันเนี่ย
ไม่ไปอวดใครใช่ไหม
เป็นก็ได้ไม่ว่า เป็นก็ได้ไม่ว่ากันในชาตินี้
ลงขาเฮ้ยแปลกว่ะ
โลกคุณหนึ่งแพนด้า
น่ะ
เฮ้ยของคุณอุ้ย
แต่ว่ามันจะเน้นๆตรง
นี่ไงเป็นไง ผมรักคุณดูเก่งปะ วันนี้เก่งมากเลยนะ อ้วนไม่เอาไม่เรียกอ้วนได้ไหมคนดู
เออปิดแล้วมั้งพี่
ไม่เก็บโทรศัพท์หรอ
3 ทุ่ม 54น่ะไป4 ทุ่มน่ะ
ว่าเป็นสารขาดเสื้อรวม
วันเสาร์มันบ่ติดโทรศัพท์ดิ ไว้หน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง ผมจะบอกบุญคนดูนะ
ปิดฝาปิดฝา
ก็คือ บุญคนดูว่า
เป็นสารคนก็ลง
มันจะเป็น
นี่
เลขที่ผมตั้งรหัส คือ 121152 บอกบุญแล้ว หวยออกแล้ว คนดูว่าหวยออกไหมที่ผมพูดไป
ให้ปิดมาบ่อย
121152
เฮ้ย
เพิ่งกลับมาจากงานแต่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง
ผมว่าหวยออกคนดู
ก็เลยไปเจอนี่มา ซื้อมาก็คือเรียกว่างิ้มหยี่นะคะงิ้มหยี่เนี่ย
วันมันเกิด ผมตั้งวันมันเกิด รวยรวยรวยปัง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 
แบบติดกับเงาะอ่ะมันเป็นดินเหมือน
ชีวิตทำไมจะเก็บครับวันนี้วันเสาร์ครับ
คือนี้อยากแนะนำมากคือกินจนติดให้ feel เหมือนกินเยลลี่อ่ะ
เปิดเลยพี่
ไลฟ์นี้เป็นของน้องป้อมนะคะ น้องป้อมทีมหมอนทอง ทุกคนก็คือไลฟ์มีพี่ๆขึ้นมาแจมด้วย แล้วก็ไลฟ์คุยกับ FC จ้า